แนะนำตัวเพราะว่าเขาเป็นที่รู้จักกันดีในโรงเรียนเขาเป็นเน็ตไอดอลนะครับผม
เอาแต่งตั้งให้ตั้งงั้นจะทำอะไรกูอีก
ไม่เป็นเน็ตไอดอลเขาชื่อว่าสตาร์วินนะคนนี้เขามีความสามารถพิเศษก็คือการเล่นดนตรีนะครับผมทำไมเล่นกีตาร์มันจะได้แค่ปลายนิ้วทำไมมันลามมายันข้อมือเลยวะนะ
สูตรเดียวกัน
โอเค
กำทั้งคอ
โอเคฮะอาจารย์จะให้สตาร์วินโชว์ความสามารถให้เพื่อนๆดูในห้องนะว่าเขามีความสามารถแต่ถ้าเขาเล่นกีตาร์เสียงดังเกิน 70 เดซิเบลนะเขาจะโดนนะไปเอากีตาร์มาเล่นเลย
มึงยิงกูเลยมึงยิงกูเลย
เพื่อนแบงค์ไปเอาปะ
มึงยิงกูเลย
เร็วเด็กชายแบงค์ไปเอามาให้เพื่อนเล่นหน่อย
นี่ครับ
ถือให้เพื่อนด้วย
อันนี้เขาชอบวิชาดนตรี
ดนตรี
โอเค อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวนี้อาจารย์ให้ผ่าน
แบ็คหนาแบ็คหนา แบ็คหนา
พอดีแล้วพอทุกคนพอแล้วเอา
เพราะ
เออ